ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาสอนเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ ก็สามารถนำไปเปิดเพจนะคะนำไปปั้นเพจของพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ทำการทดลองก่อนจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะทำตามนะคะ ก็ให้เปิดโพสต์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย และขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็ให้มา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ แล้วเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราได้ทดลองมาเพื่อแนะนำผู้ชมกันนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆให้เลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้ก็คลิกไปที่ Facebook กันได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการต้องการลงไปได้เลยนะคะ อย่างวันนี้เราจะมาเพิ่มคอมเมนต์นะคะ เราก็เลือกดูได้เลย และในส่วนของบริการนะคะ ในส่วนของคอมเมนต์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าก็จะมีบริการแตกต่างจากบริการอื่นๆนะคะ ก็จะมีให้เรากำหนดเอง หรือจะเป็นคนไทยคนต่างชาติก็สามารถเลือกลงไปได้นะคะ ก็จะมีเรทราคาและการรับประกันแจ้งเราไว้นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเลือกเป็นกำหนดเองข้างบนนี้แล้วกันนะคะ ก็เป็นคอมเมนต์คนไทยกันเลยนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มคอมเมนต์ได้แล้วนะคะ ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบนกันเลยนะคะ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์หน้าเว็บไซต์กันเลยนะคะ ส่วนในส่วนของจำนวนนะคะ ในด้านนี้ก็ไม่ต้องกรอกลงไปนะคะ เพราะขั้นต่ำเนี่ยให้เรามากรอกความคิดเห็นลงไปสักสิบคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคำนวณขึ้นมาให้เราเอง ค่ะและนี่นะคะ หลังจากที่เรากรอกคอมเมนต์ไปครบจนสิบคอมเมนต์แล้วนะคะ ก็จะขึ้นยอดจำนวนมาให้เราเองนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีค่าเวลาเฉลี่ยให้เราสองนาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะสูงนิดนึงนะคะ ก็ประมาณแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนั่นเอง จากนั้นนะคะก็ให้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นไปแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันได้นะคะ และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปนั่นเองนะคะ รวมไปถึงข้อความคอมเมนต์ที่เราได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถคลิกมาดูกันได้นะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และก็ Cryptocurrency นะคะ ทั้ง สาม ช่องทางนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งาน บอกเราตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็ให้คลิกมาอ่านแล้วก็กดทำตามกันได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ และเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันที่ปุ่มด้านข้างได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็จะสามารถลงมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ดีๆให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มแนะนำเพื่อน เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วส่งไปให้เพื่อนๆของเรากันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเข้าใช้งานแล้วก็มีรายได้ไปด้วยนั่นเอง และสำหรับใครที่เข้าใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ ก็มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาทในตอนนี้นะคะ จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็เป็นบริการใหม่จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ เพียงทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันฟรีได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook เพื่อดูยอดคอมเมนต์กันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ยังไม่ทำการรีหน้าจอกันเลยนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจกันมากๆเลย และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการใช้บริการนี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่เราได้ทิ้งเอาไว้ให้แล้วนั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาดูบริการกันก่อนได้นะคะ แล้วก็กดสมัครเพื่อเข้ามาดูกันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ